ละละ
เจ้า
เอออยู่นี่พอดี
ว่าได้เขย
ก่อยปีน่ะ มันมันจะใจเฮาไปซ่อเฮ็ดหอบ
เนี่ย ฮะ
ไปซ่อเห็ดถอบบนดอยปุ้นมันจมมันว่าขยากินเห็ดถอบแล้วมันว่าอุ้ยมันว่าเฮาเนี่ยอยู่บดอกบดายยังบ่ไปซ่อเห็ด
อ๋อ เออล่าต้องไปตัวกาแบบเดี๋ยวเนี่ย
ไปไปไป
อันเดี๋ยวล่าไปเปลี่ยนผ้ามาก่อน
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
ฮะ
ลาลาบ่ต้องเปลี่ยน
เนี่ยอ่ะก็มดจะครบยุงจะครบกะเขย้
โอ ยทุกอย่างมันอยู่ที่เหย ถ้าไปถึงกลางป่ากลางดอยนะ อ่าเคยก็จะเอายาทาหื้อละยากันยุง
อ๋อเคยอยากกันยุงไปตัวแล้วเนาะ
ทาทาแข้งทาขาทาตัวหื้อละด้วย
เจ้า
ใจเคยได้ใครเอาแถวซาดแถวหมอนกูไปนอนเย็นๆบนดอยโอ้ยลืมลืมลืม
อื ม จะไปได้ไปแล้วเนาะอีปีใจแล้วเนาะไป
ไปชุดนี้เลย ไปชุดนี้แหละแหมนละเขาได้เตียนน้ำคู่นี่เขาก็พอแล้วกะ
ไป เมื่อแล้วเนาะ
อ๋อได้ใส่หมวกกัน
เจ้า
โอ้ยขวัญใจของเคย ไปเอาไปหาเห็ดกันเถอะที่รักโอ้ยที่รักกว่าน้องลาตะ
เจ้า
บนดอยมันมีปูนกันนะ
ไก่นะเขย
ไก่ปูนกันนะละ
อดเตียวขนาดนั้นเดี๋ยวเนี่ย
ถ้าลาดปวดแข้ง
เจ้า
เคยจะก้ากล้องไปหรอ
ซีกระกล่องบ่
ไปอดเอา
ไป เจ้า
เพื่อเห็ดหอบแล้วก็เพื่อจะได้ทายากันยุงให้น้องลา
กินเหล้าคนเดียวก็ยังมาง่อม ใหญ่ดีเนี่ย
โห
จดเห็นแก้ววะ
โห
มาละ
แย่
โห
โอ้โหปะนาน
โห
ไปไหน
พ่อนายเนี่ยมันสวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
เจ้า
เออ
มาเฮ้มาเฮ้
โอ้
มาเฮ้ก่อน
ฮะเดี๋ยวก่อนจะไปเศร้าเฮ็ดทอบ
โอ้บ่ต้องไปมาเถอะหนามานี่มานั่งเฮ้
อ่าน
นะ
มาใจ
บัดไปบัดได้มันเป็นคำสั่ง
แม่น
อีปี้
เดี๋ยวปี้จะเดือด
อ๋อ
เจ็บแข้งเจ็บขาบ่ได้ซื้อเอา
แล้วบ่ได้เฮ็ดปีกบ้านอีปี้จะเดือดหรอนะ
โอ้มันมันตึงบ่เดือดมานั่งนี่ก่อนมานั่งก่อน
ปนานปนานบอกว่าให้ซื้อเอา
เออเต้กล้าเต้โอ้
เออ
มันจะบอกได้ฮันเอา
โอ้
เอาหน่อยหน่อยมันโอ้มันลำ
นักแต่นะว่า ออกบอ
นี่ยังบอกเอาอ่ะ
บอบอบอบปฏิเสธ
โอ้ โอ้เอาหน่อยหน่อยใจโอ้
แต่ทองนักกว่านั้นมันจะฟะ
โอ้กินพัฒนามันเหมาะ เอากับแก้มกับแก้มกับแก้มเอาเหมาะหน่อยนี่นะ
เดี๋ยวจะไปซ่อเห็ดอยู่
โอ้โหโอ้เดี๋ยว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 เอาน้องไล่หน่อยกะโอ้โห
ป้าเคยป่ะปี้จะเดือด ฮะ
หน้ามันจะกิน
อ๋อแต่นะกะ
ฮะ
เออหน้ามันจะกิน
โอ้เอาหน่อย
บอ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 
เดี๋ยวบ่หยัง
บ่กินจะเสียน้ำใจเออ
เออเนี่ยกะเออนั่ง
นะป้านาน
ฮะ ว่าได
ละนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนเต๊กะ
ว่าแต่ว่าดีปวดแข้งปวดขาเลย
เอาเนี่ยเนี่ย อันนี้นะอันนี้มะม่วงนึบเนอะ โอ้
อืม
อืม
ป้านาน
มะม่วงนึบนี่
อย่างป้านานว่าแต่เนอะ ถ้าเราไปเซาะมันจะปวดแข้งปวดขา
แม่นเจ็บแข้งจะมันเป็นดอยอ่ะไปขึ้นดอยลอยโหนเป็นบาหินเป็นบาหินมาผ่าถ้าตกไปให้นาหยะนี่โอ้
โอ้ อืม โอ้
เฮ็ด
อู้อีก็มีเหตุผล
แม่นแม่นผม
เออ
เอออีก็มีเหตุผล
ก็เอ็นดูน้องเมียผม
ไปได้ได
เออ
โอ้
ยุงก็จะครบเนาะ
แข้งหุขาหุเนาะโอ้เอาเอาเอาหน่อยหน่อย
เออเออเออ คืออะไรเขาก็ซื้อเอาเนาะ
เออซื้อเอาซื้อเอา
เออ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 
จะไปเชื่อมันนัก
อืม
เมีย
เออแต่แต่แต่
แตกอะ
อ่าผ้าแพง
มันอยู่ในกืนเฮาเพ่
อ่าขนาดเฮาตันไปซ้อเฮาอยู่นี่เฮายังฮ้อน
ก็แน่กะ
โหโห
โอ้ฮะมาละฮะ
อะไรนะฮะฮะ
มาเลยเฮ้ย
มาละฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเฮ้มาเฮ้
ฮะ
โอ้ใครอย่างก็
ไอ้ยางมาได้เนี่ย
ทอบเจ้าเฮ็ดทอบ
เฮ็ดทอบ
อ๋อ
หัน
โอ้เฮ็ดทอบ
ไหนไหนงามกว่าน่ะ
เอาพอ
บลัง
ฉีกมาก่อน
ในดำขึ้นเรือกะ
ก็จำมาได้ว่าพอเจ้ามันนี่กะอ้ายเอ๋ย
อ่า
นั่น
เจ้ามันก็
อ่
แหละ
จัด
า
โอ้
เออเจ้ามาขาวโจ้โคเ
เออ
อืม
ฮ็ดทอบบลังแกนบะเละบะเล่นเนี่ยกะ
มาล่างมาซ่อนลูกกะ
ซ่อนลูกซ่อนลูก
เออแกหอยหน่อยบอก
นี่
ข่าวทุกแก่น
แกนใหญ่ก่อเอาแกนใหญ่ก่อ
อี
มันจะเต้งอย่างนมมิล่านี่ก่อนห่วย
นี่ไง
มาล่างเฮ็ดเกาะทอบเก่า
เต็งก่อ
โอ้
หมดเถอะก้า
โอ้แขวเจ้าพ่อ
ขาวโจ้โฟ
อื
น้อง
ม
เก่าหมดก็ว่าไม่หมด
ไม่หมดเจ้า
เอาไม่ไม่
ไม่
ไม่หมดเหลือก็เก่า
อันนี้อันนี้ไม่แต้
ไม่แต่เนาะอ๋อ
ไม่แต้ขาวโจ้โฟอย่างนมมิล่า
เออลาเจ้าลาเจ้าใดเนี่ย
เอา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  รีดรีดอะไร
สองร้อยเจ้า
มีสองร้อยมามามามีมีสองสอง
สองอันเอาตัวหมดบ่เ
มามาเอาหมด
เจ้าใดเจ้าใด
อาหมดอ่ะ ลดเฮ้ออ่ะ
เจ้าใดอ๋อ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
พอดีเลย
ห้าร้อยไปได้กะ
ได้
เอาเอาสองลิตร
<laughs> อ่าเอาเลยเอาเลย
โอเค
เออเหมาะเหมาะ
เออนะแต่แต่สตางค์นี่นะพอดีไปซ่อเห็ดเนาะมาได้พกกระเป๋าตังค์มา
ไอ้ไอ้น้อยบอก
เออเดี๋ยวน้องมาเก็บก็ได้
เออวันพุกวันพุกวันพุกมึงไงพุกมึงไงไอ้ไอ้จะเอาไปฮื้อที่บ้าน
เจ้า เจ้า
บ่ต้องบ่ต้องเอามาหาไอ้ที่บ้านนะ
ได้
ไอ้จะเอาไปฮื้อที่บ้านบุญเออเออโอเค
ได้
ป้ากันวันพุก
สามสามร้อยสิบเนาะ
เจ้าสาม
สามร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้อยโอ้เหมาะ
ร้อยห้าสิบ
เออเออเอาหน่อย
โอ้ให้ให้น้อยก้า
โอ้ เล่อุ้ย น้องลามันยังมากขนาด
เออได้
เอออีกอ่ะ มัน
จ้า
แอง เจ้า
ไปไหนมาน่ะ
น้องไปขายให้ทองมาปี
หมดล่ะ
หมดแล้วเจ้าปีเหลือซ่องฮอแล้ว
เออของปีนี่ ปีนี้นี่บ่ได้ซื้อละเพราะว่าผัวปี้อันไปเซาะปุละน้อง บัดเดี๋ยวนี้มันก็ไปปุละน่ะ ถ้าจะได้นักอยู่ก้าให้ทอบนักรู้ปีนี้อ่ะ
ฮะพอพี่ไปซ่อเฮ็ดอี
เออก็ไปเซาะเฮ็ดพวกกามไปตัวอีล่าปุโล
ซ่อเฮ็ดซ่อเฮ็ดอะหยังปุ้นนั่งกินเหล้าได้ล่ากับปนานปุ้น
ฮะแต่กะ
หูก็แต่กับพี่ปั้วนัวกันปุ้นนะปั้ว
ฮะ บัดเดี๋ยวนี้มันแบบ มั่วกันพูดเลยกะ กินเหล้ากันนัวกันขนาดกะเออบ้านปูนานกะ
เจ้า
เออดีกูจะไปบ้านปูนานกูจะไปพอแล้วมันเป็นอย่างไรไปล่ำไปเหลืออืมบ้านปูนาน
อันเดี๋ยวน้องเมือก่อนเด้อน้องไปเกี่ยวเด้อ
เอาหน่อยคนน้อยเอาหน่อย
มาหน่อย
มันหอมเจ้านี่นะ
ครับ อ่าเหมาะ <coughs> อันยัง
กันเดียว ก็นานมาเนอะ
ไปไหนอะ
ไปไหน
ไปเข้าห้องน้ำใครเยี่ยว
โอ้มาใครเยี่ยวเนี่ย้โอ้กำลังจะห้องเพลงให้ฟัง
โอ โอ้
โอ้บะเพลงบะเพิงเจ้าเดี๋ยวก่อนเนี่ยกระเดียวมาอยู่นี่รอเนอะ
โห โหโห
โหโหโห
โห อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
จะฮ้องเพลงอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวล่ามาเด้อ
ไปไหน
เดี๋ยวล่าไปซื้อกับแก้มมาคือ
ซื้อกับแคมโอ้โห
เจ้า เดี๋ยวล่ามาใหม่เดี๋ยวล่ามาใหม่
โอ้โหล่ะ
เจ้า
เนี่ยนะเขาจุอีปีละเห็ดถอบไหมนี่เคยจะฮ้องเพลงให้ฟัง ผมเอาเห็ดถอบมาฝาก <clears throat> อยากละให้เธอได้กิน เห็ดถอบมันอยู่ในดิน เฮาจะกินเห็ด
หอบเฮ็ดหอบเฮ็ดแทบเป็นอย่างหันนะฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะปะปะถูกอ๋อ
มึงจะเอาเฮ็ดหอบที่ไหนมึงโจ้กูกะ
อ๋อ
ฮะว่ามึงจะไปซ่อนเฮ็ดหอบไปเจ๊กะ
โอ้โหโห
ฮะมึงจะอย่างอี
ฮะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อน
มึงอย่างอีเฮ็ดหอบฮะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูสูเดี๋ยวฟังก่อน
ฮะอีกะ ฮะตึงอีล่าเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปสั่งมันก่อนฮะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อน
ฮะ อยู่ยัง
โอ้สูหูได้ยังไง
โหกะ
เออ
โอ้
เออ
ซ่อนเฮ็ดหอบไปเจ๊กะซ่อนเฮ็ดหอบไปเจ๊กะ
เออ
นักหัวพ่อกันนะจะเอาอย่างไร
สู กะกะก็ดูอีล่ากลัวยุงคมมัน
อ๋ออีดูอีล่ากะอีล่าแหมคอนเดี๋ยวกูจะไปสั่งมันเดี๋ยวหัวมันแตก
เออ เออ เออ
หัวมันแตกฮะอยู่ในกินนั่นในหัวใจอย่าได้กล้าฮะฮะ
เออ เออ เออ
อืม
เนี่ย ตอบมาอย่าด้วยเอเบอร์หมด ลาลาอย่ามาอยู่เตะเฮ้ยนานนานวินัย โอ้ย